สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้า/บ่ายกับ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกหก เนาะ สำหรับเช้าตัวเด่นของเราก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด กับ หนึ่ง เด้อ ของเราเข้าบนเข้าล่างนะนี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เด้อ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด ที่มีแปดเพราะว่ากลัวบ่ายมันจะเข้า เจ็ดแล้วก็แปดเนาะ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เจ็ดห้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปด เจ็ดแปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดศูนย์ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ระบังสามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่งเนอะ สี่เจ็ดสามเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย สามกับห้า เจ็ดกับแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปด นี่บ่าย บ่ายมาเช้า เช้ามาบ่ายเด้อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ สามหนึ่ง หนึ่งสาม สามห้า ห้าสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เนาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า นะ สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสาม สามหนึ่งห้า เก้าหนึ่งเจ็ด นะคะ จับคู่ก็สามห้าห้าสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เราจับบ่ายสลับเช้า เช้าสลับบ่ายให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทาง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ